สวัสดีครับทุกท่าน ผู้หญิงคนนี้มาจากตลาดแล้ว
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โอ้
ขออภัยทุกท่าน ตาลายเตะขากล้อง โอ้ยฮอนแดดหลาย อ่ะ
อุ้ยหนึ่ง
ไหนมีดเราอยู่
ของใหม่
มีดเหรออ่ะน้องเอิร์ธอยู่ตรงนู้นลูก
ไหน
นู่น
อะไรเนี่ย หลบก่อนล้างนี้ไม่ได้
เอาตัวไหนก่อน
ตัดไปเลย
ตัดเลยแล้วกัน
อ่า เพราะว่าเขายึดแบบคมคมตายเลยแน่นๆเลย
เขากล่าวว่าแบบว่าถ้า
คมเหลือเกิน
ถ้าของล้มคนก็ไปด้วย
คือคนเป็นไรไม่เป็นไร แต่ย้ายของเป็นไร เหรอ
โอ้
สมมติสมมติ
โอ้
อ่ะ งั้นปล่อยให้สองคน นะครับ แม่ลูก เขาทำกันไป เอิร์ธฝึกไว้เผื่อได้มาเป็น
ร้านเคย
โอ้ย เผื่อได้มา ดูแลร้านช่วย เผื่อเอิร์ธอยากเปิดร้านตัดผมข้างๆอ้าว
ฮะร้านตัดผม
มันเกี่ยวอะไรกับใคร
เราก็ทำแบบเป็นร้านขายของด้วย ต่อไปก็ต่อเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว ต่อไปก็ร้านตัดผม ต่อไปก็ร้านซ่อมรถอะไรก็ว่ากันไปอนาคตเนาะ อยู่จุดเดียวเนี่ย
อ่ะ
เออ พอมันมีหลายๆร้านหลายๆอย่างคนเขาก็จะมานะ
มีมีหลายอย่างให้เลือกไง
แต่ตอนนี้เอาตัวนี้ให้รอดก่อน ค่อยๆป้ากันไป
เอาตัวนี้ให้หน่อย
เปิดร้านน้ำปั่น
ตัวนี้ของหนัก
หนักละ
อ่า
โอ้ย
สุดยอดนะเจ้านะเอามาได้จังไงวะ นะ
อะไรอ่ะ
โคตรถึกเลยอะ
อ้าว
เกิดมาลุยของแท้ เดี๋ยวค่อยไปดูงานตรงนั้นก่อน จัดของก่อนไป
เบอร์ดี
โอเค
It's okay.
อันนี้เอาก่อน มีอะไรมั่งจัดใส่เลย
ใส่โดก่อน
อ่าดูตัวใส่ช่องฟิช ฟิชโช อันที่ไม่เกี่ยวก็ออกเอ้ยทำไมมัน มันละลายอีกแล้วอะ
ไม่เสียมันไม่ไม่ไฟมันกระพริบ
ไฟไม่เข้าเหรอ
ไม่แน่ใจ จะรู้คือไฟกระพริบแน่นอนแต่ระยะ อ่าติดแล้วติดแล้ว
อ่า แสดงว่าไฟอะไฟมันมันหลวม
น่าจะ
อ่าทีนี้ก็ ของที่อยู่ในตู้เย็นน้องเอิร์ธใส่นะ
นะฮะ
อ่า ของที่อยู่ในตู้เย็นเอาใส่ให้หมดเลย ของที่อยู่ในถัง อยู่ตรงนี้
สองเดือนตั้งแต่ครับมันได้
น้ำหมดแล้วเราก็เอามาใส่
ที่น้องส่งคนใหม่นี่นี่มอนมากรองเอาเนี่ยแปลเบื่อ ไปตะมวนกรองคนนั้นเลย นี่นี่น่ะ ข้ามราคาราคาตรงข้ามตัวต้องครับ
หมดแล้ว อะไรคะ อ่ะ
เรื่องการของวันนี้
เอาของในถังปะ โอเคยกของออกจ้า
วินาทีสำคัญ
น้ำองุ่น เอ้ยติดพระเอก
ติดกันมาต่ำกว่านี้
สิบบาท ขอบคุณค่ะ อ่าเหมือนเดิมและเช่นเคยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเนาะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวจัดแจงกันให้เรียบร้อยนะเพราะว่าตอนนี้เสียงดังด้วยอ่า <laughs> น้องเอิร์ธก็จะขอเข้าตู้เย็น อ่า ฝึกไว้ฝึกไว้ลูก <laughs> จ้าขอ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย